สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง สถานีวิทยุใจเสียง เก้าหนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเสนอข่าว เมื่อเร็วๆนี้กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยพลตรีกฤษจันทรนิยม ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เป็นประธานในพิธีมอบรถพยาบาล จากบริษัทภาคใต้อุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัด ให้กับโรงพยาบาลควนเนียง ตำบลรัตภูมิ อำเภอควนเนียง จังหวัดสงขลาเพื่อใช้ในกิจการด้านการแพทย์ การช่วยเหลือประชาชนที่เจ็บป่วยในพื้นที่รับผิดชอบ ใช้ติดตามอาการผู้ป่วย เยี่ยมเยียนผู้ป่วยติดเตียง ตลอดจนส่งตัวผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาลที่มีขีดความสามารถในการรักษาพยาบาลที่สูงกว่า รวมทั้งใช้ในกิจการด้านการแพทย์อื่นๆของโรงพยาบาล โดยมีนายอัมพล พงษ์สุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นผู้รับมอบทั้งนี้สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ดำเนินการส่งมอบรถพยาบาลให้กับโรงพยาบาลในพื้นที่รับผิดชอบไปแล้วจำนวนสามคัน ประกอบด้วยโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคูหาใต้ อำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลา โรงพยาบาลตะกั่วทุ่ง ตำบลโคกลอย อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางลึกตำบลบางลึก อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร ตามข้อเน้นย้ำของผู้บัญชาการทหารสูงสุดที่ว่า ทหารต้องเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส จบข่าว พิสมัยขำอรุณอ่าน